สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อแขนสั้นคอปกนะคะ รุ่นนี้เป็น free size นะ อก 38-42 นิ้วค่ะ ไหล่กว้าง 19 นิ้วนะคะ ความยาวของเสื้อ 32 นิ้วนะ ประมาณนี้นะ อันนี้แม่ค้าตัวเล็กนะคะใส่ออกมาเป็นชุดกระโปรงเลย ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ มีซิปตรงกลางอกนะคะ ประมาณนี้นะซิป ใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนไม่คันนะ ใส่เที่ยวใส่ทำบุญได้นะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ มีลายนี้ ก็มีลายนี้นะคะ สีสันสดใส แล้วก็มีลายนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีลายนี้นะคะ แล้วก็มีสีแดงลายนี้นะคะ มีสีนี้ มีลายนี้นะคะ มีลายนี้ ลายนี้ก็สวย ประมาณนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ